หวัดดีจ้าพี่น้องพบกับน้องทันเด้อจ้ะ มื้อนี้น้องทันก็สิพาพี่พาน้องมาป่นปลาทูเด้อจ้ะมื้อนี้พี่น้องจ้ะคิดอยากป่นปลาทูเนาะจ้ะเนาะก็เลยต้มน้ำปลาแดกไว้เดือดโอ๊ะๆแล้วจ้ะ บัดนี้น้องทันสิมาใส่ ปลาทูลงไปเลยเด้อจ้ะมาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บัดนี้หม้อก็เดือดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง น้องทันก็ใส่ปลาทูลงไปเรียบร้อยแล้วจ้ะโอ้อายฮ้อน เดี๋ยวเราก็สิต้มให้ปลาทูสุกพอจักหน่อยนี่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันสุกแล้วก็สิมาตำมาป่นกันเลยเด้อจ้ะบัดนี้ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าป่นปลาทูแบบง่ายๆแบบอยู่หอเนาะจ้ะเนาะ จ้าบัดนี้น้องทันก็ใส่พริกลงไปแล้วเด้อจ้ะ ก็สิตำ พริกสดนี่ใส่มันเหลือแค่4หน่วยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเลยได้ใส่แค่4หน่วยจ้ะ พริกน้องทันก็ได้ต้มลงไปนำกันกับอัน ปลาทูเรียบร้อยแล้วจ้ะ เฮ็ดง่ายๆแบบอยู่หอเนาะจ้ะเนาะ ถ้าย่านมันบ่เผ็ดก็สิค่อยใส่พริกผงเพิ่มนะจ้ะพี่น้อง แซ่บๆได้คือกันจ้ะเดี๋ยวขอตำพริกอันนี้ละเอียดก่อน ค่ะบางคนเพิ่นว่าพริกคือบ่คั่วคั่วก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าน้องทันอันสะดวกแบบ ต้มเอาเลยอะจ้ะมันค่อยง่ายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เนื้อปลาทูที่น้องทันอันใส่ก้างมันออกเลยเด้อจ้ะนี่ อยู่ฝั่งนี้ มีหยังก็ใส่กันเบิดซะ <laughs> โอเค เราจะมาตำเนื้อปลาทูจ้ะพี่น้อง ง่ายๆเด้อจ้ะนี่ปลาทูเข่งหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำป่นปลาทูหรือแบบว่าน้ำพริกปลาทูนะจ๊ะ โคกเพิ่นก็อยากน้อยนะจักหน่อย <laughs> ก็สิตำจนมันนั่น แหลกเป็นพุยๆพุ่นเด้อจ้ะแต่ว่าบ่ให้ แหลกคักมันสิบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ โอเค อันนี้ก็ สิใส่ชูรสด้วยจ้ะนิดนึง แล้วก็ตามด้วยที่เด็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ห้องแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวมันสิเหี่ย น้ำปลาแดกจ้ะ น้องทันก็ต้มแค่ น้ำเปล่าแล้วก็น้ำปลาแดกใส่นะจ๊ะเนาะนี่ โอ้ได้เต็มครกเลยนี่ เดี๋ยวแป๊บด้วยจ้ะ โอ้ยังขนอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำปลาแดกข้างสิพ่อปะ สิคนเอาเลยจ้ะบัดนี้เพราะว่าเขาใส่น้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ ป้าเขียนไว้ตัวดีให้
ก้างก้างก้าง
ก้างเหรอ โอ้ นี่จ้ะพี่น้องขนาดเบิ้งคักๆกันยังแบบยังมีก้างอยู่เนาะจ้ะเนาะนี่ เดี๋ยวบัดนี้น้องท่านสีซิม พอดีเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่อยากเผ็ดปานใดเนาะจ้ะ ใส่อีกจังหน่อยเนาะ บักพริก4หน่วยนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ บักพริกเพิ่นบ่ค่อยเผ็ด ก็สิใส่อันนี้ลงไปแล้วก็ใส่นี่ได้อจ้ะหอมกับไอ้ผักชีหมูซอยไว้ให้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพันสิคนให้เบิ่งเลยจ้ะ บัดนี้แห้งสีแข็งอ่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆเนาะจ้ะเนาะอยู่หอ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะบัดนี้ไปตั้งกล้องกินกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเมนูอาหารเฮามื้อนี้
น่ารักบ่มัว
กะอันนี้ก็ลวกผักเด้อจ้ะลวกแล้วว่าหั่น แล้วก็ ป่นปลาทูหรือแจ่วปลาทูเนาะจ้ะเนาะกับต้มไข่หน่อยๆแล้วก็แกงหน่อไม้เมื่อวานแหละจ้ะมันเหลือก็เลยเอามาอุ่นกินเนาะจ้ะเนาะ มาๆจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะบัดนี้ สวัสดีจ้าพี่น้องมาๆเด้อจ้ะมากินข้าวกับน้องท่านเด้อจ้ะ มีป่นปลาทูนะจ้ะเนาะหรือแจ่วปลาทูแล้วก็มีลวกผักนี่จ้ะลวกบรอกโคลีลวกคะน้าแล้วก็แครอทนะจ้ะเนาะแกงหน่อไม้เก่าเมื่อวานกับต้มไข่จ้ะ ปลาโม่ปลากิ๊กพี่เอมี่พี่แกงนางฟ้าทุกคนมากินข้าวกับน้องท่านเด้อจ้ะแล้วก็สุขุสุขคนเด้อจ้ะ แซ่บๆนะจ้ะเนาะ ผู้เพิ่นมัก มาจ้ะบัดนี้ ป่นปลาทูขนๆเลยนะจ้ะนี่ ห้วยใจได้ปะ
เออ
เฮ็ดสูตรนี้ได้นะ เพิ่นอันผู้มากินเผ็ดผู้มากินเผ็ดได้จ้ะพี่น้อง
ได้ปะ กินไปเขียน เขียน
โอ้จำก็บ่ได้ จับเหรอ
อืม ของกู
เป็นหยัง
ของสัตว์
มามาเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังอ่านข่าวมันโฆษณาอันนี้อยู่จ้ะ แซ่บๆจ้ะ มากเลย ขนาดแน่นดีดเพลงเลย
อยากกินลวกขนาด ไม่ได้กินเจียวปลาโดนเป็นแซ่บๆเนาะ
โดนแล้วจ้ะไม่ได้กินแบบนี้ เขาบอกใครมีเวลาเดี๋ยวปนนะ
อืม
แกงน้ำใหม่เดือถ้วยหนึ่งจำมาว่า มาอุ่นกินอีกคือก่อน ตอนแรกว่าจะให้ออกไปซื้อมากินวันอันนี้บ่เหลือ
ไม่ต้องซื้อ ไม่กินเลย
โดนกินเพีย
อืม อันนี้ลวกเหรอ
อันนี้บ่ลวกอันนี้ลวก มันบ่ว่า
อันนี้ลวก
ทางนั้นลวกทางนี้บ่ลวก
อันนี้ลวก
ซ้ำกันบ่ลื่นกัน
หวาน
ปลาทูเข่งเดียวได้ สวดถ้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ
เผ็ดๆจักหน่อยยายพาเห็ด ก็บอกว่า ถ้าเป็นคนกินเผ็ดได้ไหม
ผักคะน้า
ขนาดแซ่บปะหวานปะ
หวาน
ลวกแล้วหวาน
ไปเกลือน้ำจังหน่อย
อืม มากเลย เป็นที่ ไม่ได้กินเลย
ไป
เดี๋ยวปะ
หมู่อันอีกผู้หนึงกลับบ้านน่าจะได้เรือซ้ำเนี่ย ผู้หนึงกับท่านได้อาบน้ำอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเพื่อนมาขอให้เพื่อนกินน้ำกรด
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งดูอยู่ด้วยกันอีกหน่อย ไปแล้ว มันเจ้ามีคนกินเผ็ดอยู่บ่ปุ๊
หืม
มันเจ้ามีคนกินเผ็ดอยู่บ่
อืม ตายละ แล้วติดนิสัยมานำกัน คันได้กินเผ็ดมันจะมีแห้งนะ
อืมเห็นไหม
ไม่น้ำลาย ตอนเห็ด ตอนเห็ดตอนหยังสนะ คือมันใหญ่แค่นี้คือว่าสีกออกอันนี้คือ โอ้กลาง ขนาดเราออก
ข้าคอได้ไหม
กลาง กินน้ำ แสดงว่ากลางหน่อยมันแล้ว
เอาแล้ว
ใครไม่คือลูกไป จ้าสำหรับคลิปนี้น้องท่านกับตองขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องท่านพาทัวร์ในเด้อจ้ะขอบคุณจ้า